ในย่านชุมชนแถบนี้ถ้าเขาทำงานอะไรเช่นงานพัฒนาเราก็ไปช่วยเขาเช่นขุดคูลอกคลองครับเราก็ไปช่วยเขานั่นนะเพราะเนื่องจากว่าเวลาก็ก็ช่วยนั่นคิดว่าหลอดจองเป็นปี๊บๆกิน แต่ก็เอามาเลี้ยงนะกูไปเวลานู้นเวลาก็ขึ้นเตียงนู้น ดังปีจองเอาผ่านนั้นแล้วคือแล้ว เห็นได้กิน งานการค่อยๆก็เราปล่อย ไม่ควรจะปล่อยแต่จริงพูดถึงงานพูดถึงการก็ถ้าก็ไม่บอกอ๋อไม่กูกูปล่อยนะ กูถือว่าแต่เจ้างานไม่บอกกันถือว่าเจ้างานลองเสีย กินแล้วเจ้างานสามสี่ตำบลบอกสั้นนั่น เขาว่าเร็วว่าแกงเป็ดแกงห่านกันมีเจ้าคำโบราณเขาว่าไม่บอกเราไม่รู้เลยอยู่ไว้เฉย อ๋อไม่นั่นภาษิตโบราณก็ฉีกใส่ไข่ซะแล้ว ก็ว่าสมัยปัจจุบันนี้ก็ต้องจ่ายภาษิตสมัยใหม่ให้มันทันยุคก็ว่าแกงเป็ดแกงห่านกันมีเจ้าไม่บอกเราไม่รู้นั่นแหละสู้แรงปล่อย ไปถึงเจ้าหันไม่ไม่แรงด้วย เขาไม่รอดใจ ไปถึงเจ้าการต่ำต่ำเจออย่าละเลยแรงช่วยแม่ตัวใหญ่ ข้าเจ้าหันหน้ามืดหน้าอ่อนกันละข้าเจ้าหันหน้าอ่อนอย่าหล่อนใจช่วยโกมข้าวหลงย้ายแล้วไปโรงเตา ตักเอาแกงแต่ไหนตาตักเสียวัดเส้นไหนตักไอ้ตุกสิงแล้วหนังปิ้งเสา เสร็จแล้วก็เมเตไหนโตเฉียดโอเหนือกาพาลบเล่นเลยทีนี้ กูวันรับรองเลยว่าไปงานไหนๆอันโลกได้พลอยกันแล้วกันนะ โอ้งานที่ขาดทุนขาดทุนกับบางชาเนี่ยขาดทุนบางชาเจ้าหันลงเนี่ยอ่ากูก็เหมือนกันนะกูไปถึงกันกูก้าวต่างหน้าแล้วกูออกต่างหลังเตา ก้าวไปถึงหนังกันถึงเจ้าหันแรงเหมือนกันต่างปืนบอกว่าอ่ะอย่างไรไม่ได้กินได้มันนะกระจายกูวันปอบกันได้หรอกปอบกันแล้วกูกินนะกาดทุนร้อยประจันโลกจันล้ำเออเออเอาละฮะเราก็พยายามทำงานเรื่อยๆนะอย่านั่งนั่งนอนมากเกินไปงานมันน้อย นั่งมางานน้อยใจบ่อยเงินมดเงินมีหน้าสดเงินมดหน้าเอง ก็ว่าเรียกว่า อย่างเงินอย่างเงินในเป้าสาวๆก็จอบใจมาเมียสักบาทถึงโลกทานก็ก็ไม่ค่อยอ่าโต ถ้าว่าคิดได้อยู่พนันนั้นแสดงว่าใจได้อ่ามานะทำงาน ไปทำงานมานะ ปันนี้ว่ามันจะก่อนครู ทำงานที่ตามอุปนิสัยใจจอบว่า ทำงานด้วย ตั้งวงดนตรีว่า ขนาดอดอดอยากอยากคอมโบไม่ไม่ไหลไม่เลิก เออถ้าว่าร้องเพลงนี่เราทำเพื่อร้องเพลงให้มันดัง ร้องแล้วต้องอัดไป ถ้าไม่อัดไม่ดังเออลองลองมึงลองเล่นลองลองลองเล่นสักเพลงเพลงอะไรมั้งสมัยในยุคต้องร้องแนวสุรพลสุรพลตายแล้วจริงแต่สุรชัยกำลังดังทีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกูถ้ากูเรียนเจอไม่แล้วกูเจอสุรเหนื่อยกูนามสกุลไอ้สุรชัยสมบัติเจริญกูสุรเหนื่อยสมบัติไม่มี เออใจได้ ในลองลองว่าเลยทีของมึง หมอ เห็นขาขาวๆฉันจึงได้มอง หากขาไม่ขาวฉันจะไม่มองหากขาเธอลายเหมือนคนพุงป่องฉันจะไม่มองให้ซิปแตกเล่น ขาเธอสวยแจ่มเมื่อได้เห็นฉันคงช็อกตายถ้าได้เล่น ขนาดได้เห็นเอ็นฉันมันพอง เอ็นพอง มองขาเธอ เธอสวยน่าควัดฉันจึงอยากลอง ต่อให้กะหรี่ที่อยู่โนราถึงเจ้าพระยาก็ยังเป็นสองหรือว่าเลือกมาจากทุกๆซอง ถ้าเจอกันสองต่อสองจะเน้นจะต้องชักว่าวเพราะเธอ ใส่ได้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 แสดงว่าถ้าของมึงไปในแนวนั้นของกูไปในแนวอีกแนวนึงของกูตั้งตั้งหน้ากว้างตั้งหน้ากินของกูนั่นคือให้มันมีประโยชน์ไปสักอย่างหนึ่งนั่นเออในลองว่ามาเลยที่ของมึงลองในแนวไหน <coughs> ได้กินเรียนพันโถนึกทุกวันเลยเชียว ได้กินก๋วยเตี๋ยวหัวใจหน่วงเหนียวควันหา หากมีวันใดได้กินแกงไก่กับแกงปลา โถคงนึกว่าในพุงนั้นหนาคัดแทบขาดใจถ้าน้องต้มปูอย่างดีมาให้โถนี้ไวๆโถแทบจะห่อจะเหินเหมือนเดินแผ่นดินไม่ได้ ถ้าน้องให้กินลูกโนดของโปรดนั่นคือลูกพึ่งรังหนึ่งก็ไม่เป็นไร โถอิ่มจนนอนไม่ได้แทบจะตายไปนะน้องยา กินข้าวหนึ่งหม้อเหนาะกับลูกต่อแกงปลา ก็เหมือนหนึ่งว่าวิมานล้ำค่านั่นเชียว หากมีปลาช่อนรวมทั้งแตงส้มลูกเดียว ขอมีใจเดียวโทไม่คองเกี่ยวแกงอื่นอีกเลย บีหุ่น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 ปนกับน้ำเคยสารกุ้งเปล่ากลัวแม่เอ้ยปนเลยกลายเป็นข้าวยำใช่ได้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 เรานะนี่เราไม่ต้องข้อท่านถึงข้อท่านก็เราเรามีสิ่งแลกเปลี่ยนมานั่นนะคือเราไม่ความว่าเราเป็นวันนี้พอกขึ้นมาเลยยกตำแหน่งแหม กำลังสนุกสนานกัน เออนี่นี่ครับน้องน้องน้องหยุดก่อนครับน้องหยุดก่อน อะไรฮะ เอ่อสวัสดีครับอ่าสวัสดีฮะเอ่อคือว่าท่านต้องการผมฮะ เอ่อหมายถึงท่านเศรษฐีใช่ไหมครับ พี่พี่เท่งมานี่สิครับครับเชิญเชิญทางมอสเลยครับ เออพี่เท่งพี่เท่งฮะ เออท่านเศรษฐีต้องการจะพบได้เรื่องแล้วโทกหยิกกับมึงซะ ปล่อยพวกเปรตนัว เถื่อน ใช่ไหมคิดว่า อ่า ร้องรำทำเพลงที่นี่ท่านนอกหูท่านแล้วตรงไร อ่ะแต่เอานะท่านนะเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในเอ่อเอ่อพระวิหารธรรมท่านเป็นผู้เมตตาสงสารยังไงซะก็คงจะไม่ถึงกับขั้นอ่าเฉดหัวหรือไล่เราไปจากที่นี่หรอกนะไปหาท่านทีนี้เราเข้าไปหาท่านเราต้องเอาสมบัติไปฝากท่านบ้างอ๋อ จนนี่ตายอยู่แล้วเอาสมบัติได้ไปคว้าคนจนก็มีสมบัติไอ้ไรหรอสมบัติผู้ดีไงแล้วเอา เอาสมบัติผู้ดีไปใช่ เอาเอาไปบันเรือเอาเข้าไป เดินโดยอาการสำรวมถ้าท่านไม่ถามไม่ต้องพูดเห็นอะไรก็ไม่ความอ่ะไม่ต้องพูดอะไรถ้าเขาไม่ถามนะครับอ่ะบอกบอกพวกเราทุกคนด้วยครับครับ เออมันเป็นว่าไงโม่เปรตนูเราไอ้เราไม่ผือบอกเข้าใจ ว่าไงมันเข้าไปเลยเปรตนู ไม่เข้าไปเพื่อมันโรแล้วนู้ ไม่ไม่ ถูกใจกี้ได้แล้วนะ เอาเอาเชิญเข้ามาเลยนะเชิญเข้ามาได้เลย มากันแล้วหรือยังครับมาแล้วครับมาแล้ว เออเชิญเชิญครับเชิญเชิญ แหม สวัสดีครับท่านอ้าวสวัสดีพ่อหลานชาย อ่ะ อ้าวจะลงไปนั่งที่พื้นสิขึ้นมานั่งข้างบนฮะขอบพระคุณนะผมนั่งที่พื้นนี่ก็เหมาะสมแล้วเนี่ยมา คือฉันต้องการจะให้เกียรติกับหลานชายคนเราเนี่ยนะ มันคงจะมีสิทธิ์เท่าเทียมเหมือนกันหมดนะเรื่องอะไรที่หลานชายนะจะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวทั้งอย่างนี้ ยังไงซะก็คนอย่างข้านะพอจะรู้ว่าคนอย่างหลานชายนะเป็นคนประเภทไหนยังไงอ้าวขึ้นมาเออนั่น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 นั่งอย่างนั้นอ่ะอ้าวไหนพรรคพวกอยู่ไหนอ่ะฮะอยู่ข้างนอกบอกเข้ามาทุกคน ต้องการมีเรื่องจะต้องปรึกษาหรือด้วย พี่น้อยกันนะ แม่เอ้ยจ้ะคลานเข้ามาอ้าวไม่ต้องคลานนะไม่ต้องคลาน <coughs> แม่เอ้ยบ้านก็แต่แวว เล่ทางจอกได้ นี่ไม่นุ่งกางเกงในก้มลงไปแล่ไม่รวยได้ ตรงเท่งตรงเท่งตรงเท่งตอกแตกตอกแตก แม่ สวัสดีครับเอานั่งก่อนเสีย อ่ะลงไปนั่งที่พื้นทำไมนั่งเก้าอี้สิ อ่าคือว่า ผมกี่การนั่งกับเก้าอี้ทำไมเห็นดูเก้าอี้ครับ ทำไมช่วยแรงครับ เอาเอานั่งเสียเขาบอกว่าให้นั่งก็นั่ง บายบายเอาอย่าเขย่า พอได้นั่งก็ตึงตำได้ย่องเทียน ยังสมปริงกัน เอาเอาเอาไอ้นูใจตำตาหลอกว่านเข้ามากัน เอาเอานั่นนั่นทำไม หลอกผ้าทำไมหลอกผ้ามาใส่กัน คือไม่ใช่ครับนางเก้าเอคาโรวาบริผ้านุ่ง ผมสอกครูคาโรวาผ้านุ่งติดเก้าเอติดช่วย อ้าวไม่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 ต้องอะใช่กูว่าผ้านุ่งติดแล้วว่านมึงไม่เรียกว่าผ้ามึงแต่เรา ไม่ใช่ฮะกูว่าหนังเก้าเอห้ามตักที่แล้วสัมผัสกับกล้องจริงนะว่าแบบนั้นอย่าให้ผ้านุ่งมันประจบกีดกันเป็นตัวกลางอยู่ใช่แล้วฮะว่าแบบนั้นเออถ้าพนันกันดีเหมือนกันแหม่บายหัวรัดดวงสวัสดีนั่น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 ดับกัน <coughs> เอ่ออีกหลายคนนะ ชอบดีกัน ผู้หญิงผู้ชายอ่ะให้จับกับเดี๋ยวไปแลกกันครับ งานในเรื่องมันงานแล้วดับกันแล้ว ไม่ถามยิ่งใจครับแต่ว่าออกเดือยครับ อย่าไปถือกับก็คือน้องผมครับคือมันเด็กมันไม่ไกลบายครับครับคือว่าร้อนไม่ไกลรอดครับ เออกูเลยอย่าโชโชนะรับรองว่าตันต้องเรียกเข้ามาเลี้ยงข้าวต้ม เดี๋ยวกูไม่รู้ว่ามือแคทอยู่ตรงไหนมั่งลงบริหารเลย กระโรยหยอกช้อนไม่คล่องก็เดียว ถึงมาไรไรนั่นเลย อ่ะนี่นายอินบริการเครื่องดื่มเขาหน่อยสินะ ต้องการอะไรมั่งกับบอกไงครับอะไรก็ได้ฮะต้องการอะไรกับเออเอาผมเอาเจ็ดอัพครับมา เขาว่าเซเว่นก็ไม่รู้ฟังก็ไม่รู้เรื่องมันภาษารัง อ่า ผมเป็นเหล็กเจ็ดกับหัวเจ็ดอัพฮะ ตัวเอาอะไรอ่ะเออผมเอาแควซ่าน้ำเคี้ยวกับ คนนัวเอาสันซินกับ เออคนนัวเอาไว้ไรอ่ะเออถ้าวันนั้นเอาสันลอยกับ มันอยากกินน้ำกูเราเหมือนที่เจ็บไปตัวเชียง บริการอะไรไม่ถูกเอาเครื่องดื่มมาก็แล้วกันน่ะ หยอกมาจังลังเลยเหือเอาเชิญตามสบาย เอาครับพ่อหนุ่ม ก่อนอื่นนะเอ่อนี่คนนี้จะไม่ชื่อนายแก้วผมชื่อแก้วครับ คนนอนครับผมชื่อนูนุยครับผมชื่อเทงครับ ผมเจอเจอร้านเหนื่อยกับสมบัติไม่มีครับ ผมเจอโตนำละกุลตั้งกินตั้งก้อก็รอรับเรื่องครับ นามสกุลไม่น่าชวนไปเที่ยวบ้านนี้เดียวไอ้เป็นนั้น เอ่อเอาเถอะนะ เอ่อการที่เรียกให้เข้ามาวันนี้ก็หมายความว่าเอ่อสงสารดูพฤติการตั้งหลายวันแล้วการแสดงออกของพนมเนี่ยเป็นการแสดงออกที่ดีนะประพฤติตัวเหมาะสมกับการ ใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนนะ ทีนี้ก็ต่อแต่นี้ไปนะถ้าหากว่า พวกคุณทั้งหลายเนี่ยได้มีโอกาสมีงานมีการทำ ที่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็จะต้องสร้างความเจริญให้กับงานที่ทำนั้นเป็นอย่างแน่นะเพราะเป็นบุคคลที่มองเห็นการไกลเพราะฉะนั้นแต่วันนี้เป็นต้นไปนะขอให้ไปเตรียมเข้าของ ย้ายที่อยู่เข้ามาอยู่ในบ้านนี้เลยโอ้ แต่ว่า มันจะเป็นการรบกวนท่านมากเกินไปเอาเถอะนะ พ่อหนุ่มอย่าคิดว่าเป็นการรบกวนเลยแต่ฉันเห็นว่าเหมาะสมโดยประการทั้งปวงนะฮะ แต่ว่าผมเป็นขอทานอืออย่าพูดถึงเรื่องฐานะ คนเราค่าของคนมันอยู่ที่ผลการกระทำ ไม่อยู่ไม่จะอยู่ที่สกุลรุนชาตินะ เอาเถอะขอให้พ่อหนุ่มนะจงมาอยู่ในบ้านนี้ก็แล้วกันเออนี่มาคันธยามานี้สิลูกจะแนะนำให้รู้จักสมาชิกภายในบ้าน เอ๊ะใครเลยคะคุณพ่อนี่ต่อแต่นี้ไปนะเราจะรับสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านของเราตายตายไอ้พวกนี้มันพวกวันนี้พวกไอ้พวกขอทานนี่ครับพ่อก็เดี๋ยวก่อนลูก ลูกนั้นจะต้องมองคนในถึงแก่นของคน ตายจริง มองถึงแก่นถึงเกินอะไรของคนก็ไม่รู้สิแต่ว่าไอ้พวกวันนี้พวกขอทานเข้ามาจะเป็นเสนียดบ้านเราเปล่าๆพ่ออย่าถือนะ นิสัยเขาเป็นอย่างนี้น้ำไปน่ะเขาเป็นคนใจดี ใจดีกับใจท้อนบอกที่กูตายไป เจ้าบ้านแรงพนันเอาเถอะนาไม่เป็นไรนะอย่าทำหน้าเงาหน้างอน แหม <laughs> ไม่ฟังว่าพ่อต้องการใจเขาเข้ามาอยู่ในบ้านเราก็ใช่สวัสดีครับคุณผู้หญิง ฉันไม่รับหรอก อ่าเราไหว้จ้ะอ่าสวัสดีครับฉันไม่รับไม่รับเอารับใจกัน อย่างไรมาเราคนจนแต่มาไหว้เขาไม่เอา แม่มดใจพอ อ๋อ จะมีปากมีเสียงเหรอไม่ครับ ผมไม่ไหว้กู พอกูไม่ไหว้ไหว้คนทักที่เด่นหลกคิดร่างแก้วก่อนกูว่าคนปันเนียนกูควรจะยกมือไหว้หรือไม่ เราไหว้ไปก่อนหรือไม่เรีย ไม่วันไม่วันนะสวัสดีค่ะอืม อ่าสวัสดีครับ โถเอ้ยนี่พ่อคิดดีแล้วเหรอที่ไอ้คนพวกนี้เข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยเอาเถอะนะเป็นหน้าที่ของพ่อแล้วก็ลูกนะไม่ต้องจะมีปากเสียงอะไรทั้งสิ้น ปวดหัวนะเนี่ยพ่อน่ะหมู่นี้ชอบอะไรเรื่องปวดหัวเข้ามาสู่ครอบครัวบ่อยนักชอบเอาเถอะอย่าไปถือสาหาความเลยอะนายแก้วถือซะว่าฉันเองเป็นผู้มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเห็นนายแก้วนะอยู่ในบ้านเดี๋ยวก่อนยังจะถามว่างานชนิดไหนที่นายแก้วนะอ่า เอ่อถนัดเอาทั้งนั้นนะหนักเอาเบาสู้ฮะ อ่ะแล้วจะเอาเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่โอ้โหท่านจะถามเรื่องค่าตอบแทนนะฮะ หมายความว่าบุญคุณที่ท่านนะให้ผมก็มาอยู่ภายใต้ร่มเงาของบ้านของท่านเนี่ยหรือภายใต้ร่มไม้ชายคาบ้านเนี่ยนับว่าเป็นพระคุณมากพออยู่แล้วแล้วก็ไอ้แก้วจะขอทำงานให้ฟรีๆครับแต่ยังไม่ทราบว่ามันจะคุ้มกับค่าข้าวแดงแกงร้อนหรือค่าที่อยู่อาศัยหรือเปล่าโถอย่าคิดอย่างนั้นเอาพักผ่อนซะก่อนเออ เรือนเล็กหลังนั้นยังว่างอยู่ใช่ไหมนายอินครับว่างครับเอาไปพักผ่อนซะก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาพูดจะมาคุยเรื่องงานกันต่อไปฮะขอบพระคุณอย่างสูงนายอินจัดการนำก็ไปหน่อยปฏิสันถานก็หน่อยนะมีอะไรก็ปฐมนิเทศก็หน่อยครับเชิญครับเชิญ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  เรียบร้อย เออนี่ เข้ามาเนี่ยครับ ทำงานประเภทไหนถนัด นัดเพนครับยายประเภทคิดคิดเขียนเขียนนี่ครับก็ผมกับหนังสือไม่รู้จักกันครับ เอาไม่เคยขึ้นโรงเรียนขึ้นครับขึ้นไปมุงหลังคาให้ครู อ๋อ เอากันแล้วเอากันแล้ว เคยอยู่โรงเรียนไหมอยู่ครับ อ่านออกเขียนได้ไหม คือพันนี้ครับออกอย่างนี้เดียวแรงครับ ครูให้ขัดลายมือครูทำตัววันนั้นให้ขัดหนังสือซองแล้วไม่ผมขัดคนเดียว ผมขัดจนเมื่อยเม็ดมือ ถึงนี่ผมเขียนตัวดอเต็มดาบ ครูมาตึงตรวจแล่หมู ครูพาให้เพื่อนแล่รอบรอบห้องรอบรอบควรเอายางยางไหนนู่นหน่อยหรือดอช่อนู่นหน่อยเพราะขี้เกียจ ครูชายขัดแถวนี้เขียนตัวดอตัวเดียว ทางหลังไทยรุดเพื่อนหนังหนังห้องครูชายโอ้ให้หล่อเลี้ยนผมเดินไปไหนไม่ได้อย่างเพื่อนโอ้ต่างๆโรงเรียนอ่าแล้วก็มันแรงกันว่าไงนู่นหน่อยดอใหญ่มาแล้วดูนู่นหน่อยดอใหญ่มาแล้วดู ครับผมออกนะทางแรงรุดเราไม่ได้เลือนจันทร์แต่ได้ผมออกนะจ๊ะ อ่าคือมันออกนะครับรายดอใหญ่ตรงนี้ว่ามันนั้นออกเลยคิดว่า เอาทำไมเป็นไรเออเดี๋ยวก่อนแล้วแยกให้อยู่ในสวนนะครับ การอยู่ในสวนนั้นจะต้องมีความรู้ด้านการเกษตรครับ คือหมายความว่าจะต้องเพาะต้นไม้เป็นครับ นะแล้วก็ทาบกิ่งเป็นครับตอนเป็นครับ นะแล้วก็รู้จักผสมพันธุ์เป็นครับเป็นใช่ไหมไม่เป็นเลยครับกลับปักเดียวนี่เห็นว่าเอาแล้วไม่เป็นไร ไอ้ทักษะความชำนาญมันอยู่ที่การที่เราปฏิบัติเราปฏิบัติบ่อยครั้งไอ้ความชำนาญหรือทักษะมันก็จะมาทีหลังเข้าใจไหมครับครับเอาไปอยู่ในสวนนายอินถ้าไปอยู่ในสวนครับครับเชิญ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  อ่าผมดูมันจะ ทำบัญชีแหละครับถึงจะเหมาะสมอ๋อจริงสินะคนหัวฉอกฉอกมันอย่างเอง เฮ้ยโอ้ยแม่โอ้ยแม่ อ๋อเองหัวเราะเห็นว่าเข้าหัวฉอกด้วยใช่ไหมฮ่ามันนะครับ แหมโรใจมานี่เลยโยกกันจนเปล่าเรียวเลยเออ แหม เอาเถอะนะเออแกนะเคยทำงานบัญชีมาก่อนครับโยกับรันโยจีนนะโยกับจีนนะโยกับจีน โยแผนกเอ่อเอ่อนี่แผนกบัญชีครับเอาสมมตินะเดี๋ยวทดสอบก่อนสมมติว่ารายรับเราเดือนนี้รับมาหมื่นหนึ่งแล้วก็จ่ายไปห้าพันเนี่ยอยากทราบว่า ยอดเงินคงเหลือเท่าไหร่ ไอ้ฮั่นนั่นคือว่าเออสิ่งไม่ยันเอ่อแต่จริงอัน เอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อคือว่าคือผมเรากับถ้าไม่ไม่ลูกคิดแบบเราอ่ะขอลูกคิดมาหน่อย เอาเลยไม่ดีได้อ้วนได้อ้วนดีเออเอาลูกคิดอ๋อแหม แหมคล่องนะครับอืมนี่เคยอยู่เคยเคยเคยดีดลูกลูกคิดไปเป็นประจำครับครับครับนี่ขนาดว่าคุยด้วยอย่างนี้ไม่เผลอไม่ไม่เผลอครับไม่เผลอไม่มั่วครับเอออยากว่ายังเหลือเท่าไหร่นะสิบสามแถวครับไปล้างส้วมดีกว่าไปครับ เอาลูกคิดไหมมันหนับแถวดอกกระจีน แม่เอ้ยมาไรได้ดีปรีเออผมนั่งที่นี่เยอะโรงรถครับอ๋องั้นเหรอ เป็นไงครับเออเป็นเกี่ยวกับด้านเครื่องยนต์ใช่ไหมไม่ครับนอนใต้รถไก่ก้ามาก๊อบเลยครับ อันนี้เหมือนกันไม่ปักเหลียงมาเอาตามสบายครับ ผมไม่ดีอยู่โรงอยู่โรงเตาครับ อ๋อโรงเตาอยู่ตรงไหนอ่ะอ้าวอยู่ทางโน้นอันนั้นครับทีนี้อยู่บ้านแรกหลังถ้วยกับแต่ว่าอันนั้นถ้วยแต่ล่างกันอยากกินให้หมดนะครับไปเหลืออยู่ตักครึ่งนึง คือหมายความผมนะก็สมัครเป็นหน่วยกวาดล่างกับคือตั้งกวาดตั้งล่าง อ่าคือถ้าว่ากินจนเกลี้ยงแววผมไม่ล่างเหมือนกันว่างั้นเอาตามสบายชื่ออะไรนะโตกับนามสกุลกินไรเทียมท่านกับ นามสกุลเปลี่ยนเรื่อยเปลี่ยนนี้อ่าเอาฮะพยายามเอาใจเข้าไปหน่อยพวกนี้แหละจะได้ช่วยให้กิจการของเราได้ขยายหรือได้มีกิจการที่ก้าวหน้าขึ้นก้าวหน้าเรียกว่าถอยลงก็ไม่รู้อย่างทรงเฉย เออเอาเถอะนะ เออเดี๋ยวก่อน นายแก้วมาพบกันหน่อย เออแบบนี้ฮะ เอาเถอะนะนายแก้วเออ นายแก้วนะเราได้สังเกต ตั้งแต่อ่าตั้งมาตั้งแต่มาอยู่ที่หน้าบ้านมาตั้งหลายวันแล้ว ที่นี่ก็ สำหรับชีวิตของข้าเนี่ย หาลูกเขยเนี่ยหายากมันอย่างหาเข็มในมหาสมุทรนะ ก่อนอื่นอยากจะถามนายแก้วว่าลูกสาวของฉันน่ะ นายแก้วมีความรู้สึกยังไง รู้สึกว่าคุณผู้หญิงก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นคนที่วางบุคลิกได้สมเป็นเจ้านายที่น่าเคารพบูชา <laughs> เออแล้วก็ลูกสาวของข้าน่ะสวยไหมเออคุณผู้หญิงก็สวยฮะสวยสมหมายความทั้งรูปสวยแล้วก็รวยทรัพย์เออแล้วก็เป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญเป็นปูชนียบุคคลคนหนึ่งทีเดียวอ่ะที่ข้าถามนี่หมายถึงว่าให้นายแก้วนั้นตอบว่าสวยแล้วก็ก่อนอื่นอยากจะถามว่านายแก้วน่ะอยากจะแต่งงานไหมเออยัง เออผมผมไม่เคยใฝ่ฝันเลยอย่างนั้นนะฮะเออท่านฮะผมขอตัวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แก้ว เอ่อมาคันธยาเนี่ยนะ ไม่ใช่เป็นคนฉลาดนายแก้วอย่าหาว่าเขาเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นคนโง่ เป็นคนโง่อวดฉลาดที่จะบอกให้รู้ไหมนายแก้วเอ่อแต่งงานกับลูกสาวฉันไหม แต่ท่านท่านท่านพูดอะไรนะ เออยังให้ยังให้มันจะต้องตอบอะไรนะฮะ โอ้โหแก้ว ฉันน่ะ มองเห็นว่านายแก้วเนี่ยเหมาะสมโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นนายแก้วอย่าปฏิเสธฉันนะโอ้ท่านแต่คนอย่างนายแก้วนะไม่ใช่เป็นคนที่จะกินบนเรือนและขี่รถหลังคาผมผมไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นนะท่าน แล้วพ่อมเต่าเตียไม่เคยคิดตองให้ตีนซุ่ม มีใจยุงอย่าได้ยอมเห็นกัน เรื่องจะมีเป็นชนะ ปักติดพันแล้วนางหลงกันแซงไง ไว้หน้ามาตา เอาร้องไห้ทำไมฮะ อย่าร้องไห้เลยนะ อีกเจ็ดวันพอจะแต่งงานให้เตรียมตัวไว้เถิด แล้วประกาศดังทางบ้านเป็นการใหญ่ ประกาศดังทางบ้านเป็นการย้ายต่างก้าวใจแล้วพูดกันสนั่นจ้า เฮ้ยกลุ่มเหลือเกินนี้เราจะที่ไหนกลุ่มซะจริง ไอ้ไรแล้ว ปันเรือแล้วนอนพึ่งพลังพึ่งพลังปันเรือทีนี้ ไอ้ไรอ่ะตัวพี่แท่งใส่ว่าเราจะอยู่ในบ้านนี้ไปได้ไม่นานซะอีกแล้วเนี่ย มันกรรมบันดาลมันเป็นวิบากกรรมซะแล้วเนี่ย ไรปันเรือเออคือว่า ท่านพ่อเศรษฐีนั้นเรียกฉันไปพูด เรียกไปพูดหรือ พูดบอกว่าขั้นแรกถามว่าลูกสาวน่ะสวยไหม ให้น้องว่าหรือ บอกว่าสวยน่าเคารพน่าบูชาเป็นปูชนียบุคคลของพวกเรา แล้วถามว่าผมอยากแต่งงานไหม ฮ่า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  ผมบอกว่าผมผมผมไม่ต้องการเรื่องอย่างนี้เออสภาพของตัวเองก็ยังคือเรายังพาไม่รอดตัวเรากันนี้ก็ใช่สิฮะเออทีนี้ท่านบอกว่าให้ผมแต่งงาน แต่งกับใคร แต่งกับพวกคนชายในบ้านนี้ ไม่ใช่ แต่งกับใครผู้หญิงที่ไหน ไม่ใช่นอกบ้านหรอกผู้หญิงในบ้านเนี่ย ใคร ก็ลูกสาวของท่านหา หา ท่านท่านท่านเศรษฐีว่าให้มึงแต่งงานกับกับลูกสาวเขาก็นั่นเสียพี่เท่งชัยโย ไอ้โน่นเดี๋ยวก่อนอะไรเล่าเอตโรทำไมเราหยุดก่อนใช่เรากูนึกแล้วน้องเออว่ากูตามหลังมึงแล้ว ไม่ผิดกูแล่มาตั้งแต่แรกนู้นเออเฮ้มันยังอยู่คนเราบุญวาสนามันบอกบงอยู่แล้วเนี่ยแต่กูสละเรื่นรางมาได้เพราะอะไรหรอกต่างๆที่ไม่ใช่บ้านกูมันกูยังสละมาได้แล้วว่าปะนั้นคือเพราะกูเห็นว่าอนาคตของมึงก็ต้องยาวยืดแน่ๆแล้วพวกเราได้ปล่อยมึงแน่ๆคือน้องเออก่อนบุญไล่บุญมึงอะน้องเออเนี่ยคุณงามความดีคนเราเออเราที่เราต้องสะสมไว้เรื่อยๆความดีเราจะทำเอาเดียวเดียวไม่ได้ต้องสะสมไว้นานนี่มึงเนื่องจากว่ามึงสะสมความดีมึงดีในตัวมึงเออให้จริงๆขึ้นไปนะโธ่พี่พี่เท่งแต่ผมไม่เอาหรอกนะผมไม่เอาหรอกผมทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าท่านพ่อเศรษฐีให้ผมแต่งงานผมยอมตายดีกว่านึกแล้วน้องเออมึงเอาว่าเมลอนะ ถ้าเป็นไกเป็นไรไอ้พันมึงน่ะกูไม่ข้าวเคี้ยตายทุนกูแหมมึงหยัด นึกว่าได้พลอยมันสักบูดเอาพี่เท่งด่าฉันอีกเสียมีอะไรจะด่าด่าเลยเพราะฉันตั้งว่าพี่เท่งเป็นพี่ใหญ่ฉันนะเนี่ยเอาด่าเสีย ไม่รอได้ด่ามันคนผันมึงมาด้านเมื่อผ่านกรุงทนอยู่ คุยด่ามึงซอย แหมค่อยได้ดีมันอย่างนี้มึงไม่เอาไม่รักดีกันเมลอเมลอด่าแล้วมึงกันเออ เอาฮะคิดดูเถอะเราอยู่สภาพอย่างนี้แล้วเขาน่ะสูงอย่างนั้นเราปรับตัวเข้ากันไม่ได้ให้บอแต่งงานเสร็จก็ให้โรเทว่าเข้าได้ไม่ได้ดิแม่เอ้ยแต่มันกลัวข้องเท่านั้นพอ ข้องที่ไม่ควรอีกกลัวโทษพี่เท่งแต่ฉันปวดหัวนะ แม่เอ้ยแม่ ใช่ใช่เท่ง ค่อยแต่งงานกับมากันดีอ่ะมันบอกว่าไม่แต่งนะเมื่อท่านนะเมื่อก็เคยเล่นในเพลงสั้น ไม่รู้นั่นกูก็ไม่เถียวแรงไม่เถียวก้าวไกลเขา น้องแก้วทำอะไรมันไม่ใช่เป็นคนมองเดียวก็บ่อยจ้ะนุ่มนวลแนบเนียนรอบขอบรอบรู้นะเป็นคนที่เรียกว่าศึกษาอยากเลยคนคนนี้ ไม่ใช่ความคิดมันซ่ามันมันยังพวกเราดอก พี่เท่งเราจะต้องรู้จักหน้าที่ หน้าที่ของเรา คนส่วนใหญ่รู้แต่สิทธิ แต่หน้าที่มันไม่เคยรู้กันนี่แหละที่ประชาธิปไตยในเมืองไทยเราเนี่ยยังมีอีกยาวนานนะ คนยังไม่เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยคืออะไรนะ รู้แต่สิทธิแต่หน้าที่ไม่รู้มักจะก้าวก่ายกัน เพราะฉะนั้นพี่เท่งเนี่ยก็เหมือนกันเวลานี้หน้าที่เราทำอะไร นะฉันถามพี่เท่ง หน้าที่คือเข้ามาทำงานจ้างอ้าวเราลูกจ้างเขา เราก็ต้องทำหน้าที่ลูกจ้างที่ดี เรื่องอะไรที่เราน่ะจะไปตีตนเสมอ ฮะเขาพูดอย่างนั้นเราก็พอเขาพูดว่าอย่างนั้นเราก็อ๋อรับปากทันทีอย่างเนี้ย เราก็ต้องพยายามศึกษาก่อนวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คน คนชั้นนี้ชั้นปราชญ์ชั้นปัญญาชนเนี่ยเขาพูดกับเราอย่างนี้เราไปถึงรับปากเขาเลยทีเดียวอย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะตำหนิเราได้ เอาพี่เท่งเอาไหมผมจะไปบอกท่านเศรษฐีบอกว่าขอส่งตัวแทนในแต่งงานกับลูกสาวท่านอย่าบ้าตะ กลุ่มเหลือเกิน น่าสงสารจอมควันมากันทีย ได้รู้การนานวิว่า อ๋อแล้วนึกแค้นใจ เพราะแต่สักนิดนั้นไม่ได้คิดรักนายแก้ว แต่ไม่เกลียวต้องวิวาน้ำตาไหล รีบมาพบชายคนรักด้วยทันใด โปรดเห็นใจน้องด้วย ช่วยจัดการ อ๋อสวัสดีจ้ะที่รัก แหมไม่ได้เห็นหน้าเธอเสียตั้งนานแล้วฮะเออลมอะไรพัดเธอมาถึงที่นี่ ลมอะไรซะอีกพี่สายันหาพี่ไม่รู้อะไรบ้างเลยเหรอคะเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องอะไรของเธอ อีกเจ็ดวันรู้ไหม เธอมาในกำลังจะหมดสิทธิ์ในตัวของมากำลังจะหมดเสรีภาพทำไม ก็ท่านพ่อนะสิทำไม พ่อน่ะได้ประกาศอ๋อข่าวนี้รู้แสดไปทั้งบางเลยทีเดียวล่ะ บอกว่าเอ่อ ให้มาคันธยาเนี่ยแต่งงานกับ ผู้ชายคนหนึ่ง เออไอ้หนุ่มคนไหนนะที่เป็นคนที่โชคดี โชคดีที่สุดในรอบปีนี้ เออก็จะเป็นใครซะอีกก็ไอ้นายแก้วไอ้ขอทาน ไอ้วันนี้พก ไอ้กุ้ยสระกุ้ยคนนั้นน่ะ